อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็มาทำตามสัญญานะครับ จากคลิปก่อนเนอะ อ่า ที่ผมบอกว่าผมจะมาเล่นมาราธอนเกม Subway Surfer นะครับผม อ่า วันนี้ผมก็มาเล่นให้แล้วเนาะ ไป โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาละ ไป ด่านนี้ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ อ้าว อะไรเนี่ย เมื่อกี้ ด่านนี้เก่ามากเลยนะครับ ผมจำได้ แล้วเมื่อกี้อะไรไม่รู้ ผมกำลังจะกดไอ้นั่นน่ะ เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นสเก็ตบอร์ด ผมกำลังจะกดสเก็ตบอร์ด แต่ว่ามันบินขึ้นไปเฉย อ่ะ กดเลย นี่ได้สเก็ตบอร์ดมาใหม่ มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรเลยนะ สเก็ตบอร์ดเนี่ย ผมไปเปลี่ยนสเก็ตบอร์ดดีกว่า แต่ว่ายัง ยังก่อนนะครับ เนี่ย ที่ผมรู้ว่ามันเก่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ ดูตำรวจนะ เดี๋ยวก่อน เนี่ยเห็นไหม ตำรวจยังเป็นชุดสีเขียวอยู่เลยอะ คือแบบเก่ามากด่านเนี้ย ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ปีที่แล้วปะด่านเนี้ย ใช่ ประมาณปีที่แล้ว เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ ประมาณ อ่า ประมาณแบบ ตอนตอนไหนอ่ะ ตอนช่วงแบบ สี่ห้าเดือนที่แล้วปะ ยี่ ยี่สิบ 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 ยี่สิบอะไรอ่ะ ยี่สิบล้านไม่ใช่ อืม อันนี้ผมดูสกอร์อยู่นะครับ ยี่สิบล้านเฉย อันนี้มันเพิ่งสองหมื่นเองใช่ไหม หน่วยสิบ เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อน หน่วยสิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ฮะ แสนเหรอ เดี๋ยวหน่วยสิบ ร้อย พัน หมื่น อ๋อ หมื่น ผมเมาอะไรเนี่ย โอเค ลงมา ปืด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 เอ้ย อะไรเนี่ย เอา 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 โอ้ โหดร้ายอีกแล้ว เมื่อกี้อะไรอะ ผมกำลังดูสกอร์ โอ้ ไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อุ้ย แบตจะหมด บ๊ายบาย